ตามมาต่อครับในยกที่ 3 คู่เอกศึกมวยไทยพันธมิตรครับ
จังหวะเกี่ยวขานะครับ
แดงเพชรธงชัยทีบีเอ็มยิมครับน้ำเงินศิวกรเกียรติเจริญชัยครับ
เพชรธงชัย ยาวกว่านะครับกรุงเทพ
เช้านี้ศิวกรมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักนิดนึงนะครับ
ติดตามเกมในยกที่ 3 กันต่อครับ
เกินไปหน่อยครับ ดูครับชกเกมรับสวยครับเพชรธงชัยช่วงหลังนี้พัฒนาฝีไม้ลายมือขึ้นเยอะเลยนะครับ ชนะกับสิงห์ดันมาแล้วนะครับแต่ว่ามาสะดุดแพ้กับ1 ล้านเล็กในไฟล่าสุด ก็แพ้ยอดมวยทั้งนั้นนะครับไม่เป็นไรครับมีแพ้มีชนะครับ ก็สำคัญครับระเบียบวินัยความซื่อสัตย์ต้องมีครับนักมวย แม่มุมกล้องวันนี้สวยเหลือเกินครับน้องๆตากล้อง หลายๆมุม ช้อนขึ้นไปแข้งของศิวกร ลูกศิษย์ของกรมเกียรติโกแพ้ครับนู่นครับละมูลสตูลลูกโดด เริ่มจะมานะครับสุราษฎร์กับสตูลหุ้ย สับศอกคุณเบกกี้
แม่เตะหลุดบ่อยๆไม่ดีครับศิวกร เพชรธงชัยครับรอสวนครับ อาวุธเร็วนะครับสายตาเยี่ยมเลย วันนี้ทีมงานครูอีทนะครับ หรือกำนันนกดูครับมาติวเตอร์เป็นพิเศษจากแทงเข่าขวานะครับ ลูกขวางหน้าครับ ส่งแขนไปประคองตีครับมาทีมงานพีเค มาค่ายมวยหนึ่งค่ายนะครับยอดมวยเอาละครับศิวกรบุกเข้าไปเตะขวาโอ้ยสาดไปเต็มแข้งเลย
โอ้แข้งนี้สวยครับศิวกร พยายามประชิด ตัดเวทีให้แคบลง ซ้ายไม่เข้าหมัดขวาเข้าวิ่ลูกนี้ครับหมัดขวาของศิวกรครับตีด้วยซ้ายหนึ่งที
โอ้ย
ยังเป็นปลายปลายหมัดนะครับ วันนี้มีศิษย์เซียนด้วยครับ2ชุดนะครับ ชุด1 ล้านกับชุด500,000ใช่ไหมคุณประสิทธิ์เอาครับ2ชุดนะครับนัชชูนำทีมมา
ชุดเล็กชุดใหญ่
เดี๋ยวใครจะได้ใครจะได้ครับ
เอารวมลุ้นกันแล้วครับชุดเล็กชุดใหญ่ตอนนี้ที่ทีมครับ บนเวทีโอ้ยต่อยฝังลำตัวครับแม่ศิวกรเตะขวาโอ้ยเตะเข้าไปที่ลำตัวเต็มแข้งครับ
ไม่หนีแล้วครับศิวกรไม่หนีแล้ว เอาครับ ตามองตาแล้วครับใกล้ๆแค่ลงแค่ เอาให้ลุกเอาให้ลุก เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปคุณเทพ เดินเกมบุกต่อครับศิวกร
เพชรธงชัย ถอยหลังรอรับจังหวะสองครับ
แข้งซ้ายคืนด้วยขวาครับแข้งขวาขึ้นมาถึงเกี่ยวไว้เอ็นล้มลงไป ต้องชมกรรมการเกรียงไกรน้อยเกิดครับขวางเลยนะครับกรรมการยอดเยี่ยม โรงเรียนกีฬาอ่างทอง ลุยในบิดแม่ขวางหน้าไว้ ตีไม่เจ็บกรรมการบอกแยกออกมาแยกออกมาคุณเป๊กกี้
แม่จังหวะสอดไส้คาราเบลครับไล่แขน เพชรธงชั นี่ทั้งขวางทั้งดันทั้งแทงนะครับเอาดูครับ ศิวกร มาตอนนี้จะเกยตื้นหรือตื้นติดตามชมครับ
หมดยกที่ 3
ครับ
มาตามกันต่อครับในยกที่4ครับคู่เอกศึกมวยไทยพันธมิตรครับบวกสอสละชีพครับ
ขอบคุณทุกมุมกล้องขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังทุกฉากนะครับ ความสำเร็จความดีตรงนี้ยกให้ทุกคนนะครับ
แดงเพชรธงชัยทีบีเอ็มยิมครับส่วนน้ำเงินศิวกรเกียรติเจริญชัยครับติดตามเกมในยกที่ 4กันต่อครับ
เราคือครอบครัวชกมวยนะครับช่วยกันสร้างสรรค์ครับ แม่วงในจับที่ตีเลยครับ เพชรธงชัย
เอามาศิวกรสู้ๆต่อยขวาต่อยซ้าย ตัดลำตัวแล้วครับตอนนี้ยก4ครับ เกมของศิวกรครับลุ้นนะครับหมัดเดียว มาตอนนี้กองเชียร์ก็มีอัดฉีดเยอะนะครับร่วมลุ้นกันศิวกร แต่ว่าเพชรธงชัยนี่กดอยู่เลยกดอยู่
ประเภท เหนียวในเหนียวหนึบอยู่แล้วนะครับ ผิวสบายย้อยลงมาแล้ว ตัวแทนจิมมี่วาดี้แน่นอนครับ ดูกำปั้นแล้ว ไม่ใช่พลังมือขวาล็อกหนุ่ยไมโครนะครับสั่งต่อยแล้วครับสั่งต่อยแล้วอ้าว ต่อยไม่ต่อยต่อยไม่ต่อย แม่เพชรธงชัยดึงจังหวะแล้วพยายามปักศอกสวนนะครับ
ก็พยายามแล้วนะครับสำหรับศิวกร ให้แฟนๆร่วมเชียร์กันหน่อยนะครับเอาหาจุดเปลี่ยนเกมไม่ได้ครับศิวกรลำตัว โอ้โหแข้งของก่อนเข้ามาบุกเข้าไปครับ มาจังหวะขวางหน้ากันขวาง
น้องโอช่างภาพรูปหล่อระวังด้วยนะครับโดนลูกหลงน้องโอ หล่นลงมาโดนน็อกนี่ไม่มีรางวัลจากสองสมหมายนะครับ ช่างภาพรูปหล่อลูกชายของพี่อรุณ
ใช่ครับแต่ช่วงนี้กำลังโสดด้วยนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมครับกำลังโสดนะครับ แต่ที่ติดต่อมาทั้งหมดนี่
โอ้ย
ไม่รับสายนะครับ
ปักศอกเข้าไปครับลูกนี้ กลางศีรษะของศิวกรครับ
อาวุธเริ่มจะช้าครับศิวกร
พี่หมอคณิตได้ทำงานหรือยังครับวันนี้
ยังครับ
ยังไม่แตกใช่ไหม พื้นผ้าใบทวินนี่ยังสะอาดอยู่ครับพื้นเวที
วันนี้ดูเพชรธงชัยชกง่ายนะครับชกง่ายมาก คอยดักรอจังหวะ2จังหวะ3ครับแล้วก็คอยบล็อกไปศิวกรลุยศิวกรต่อยต่อยครับ
มันต้องมีบ้างนะมันต้องมีบ้างนะคุณเชษฐ์มันต้องมีบ้างนะสีชมพู
อ้าวลุย ขอสักหมัด
มันต้องมีสักคู่นะ
ขอสักหมัด
ยี่ห้อสอสมหมายมันต้องมีนะเชื่อผม เล่นกันจังหวะฝีมือนะครับเพชรธงชัย ซ้ายแย่ซ้ายกระแทกซ้ายเย็บซ้ายถีบไปเรื่อย แม่ ถีบเป็นยับเลยครับนี่ครับทางด้านของเพชรธงชัย ครับพยายามจะต่อยอยู่นะครับเพชรศิวกร ซ้ายต่อขวาทิ่มมาเข่ามาเต็มๆครับ หมดยกที่สี่
หมดยกที่4ตามมาต่อครับในยกที่ 5ครับยกสุดท้ายครับคู่เอกศึกมวยไทยพันธมิตรครับ
คงจะ มีความสุขครับเห็นลูกหลานสืบทอด ด้วยเจตนารมณ์ที่สวยงามครับด้วยความรักเอาครับยังมีเสียงเฮอยู่นะครับ
แดงเพชรธงชัยน้ำเงินศิวกรครับ ตามเกมในยกที่ 5 ครับยกสุดท้ายครับ
ต่อยอย่างเดียวครับศิวกร ไม่ต้องคิดอย่างอื่นครับ จ้วงอย่างเดียวครับ ซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาครับ
เอาศิวกรครับ3 นาทีนี้ไม่มีใครทำงานได้ขนาดนี้แล้วครับ3 ล้านอย่างเงี้ย3 ล้าน
โอ้ย
โอ้โหอัดฉีดเยอะขนาดนี้
อาชีพ3 ล้านเลยครับ
โอ้โห ยิ่งกว่ารางวัลที่หนึ่งอีกเอาถูกหวยเอาหมัดเดียวถูกหวยเลย
เอา ศิวกร แม่มันยิ่งกับโบนัสแตกนะครับ ลุยศิวกร เพชรธงชัยคอยแยบไว้คอยถีบไว้บวกขวาครับ ทีบออกข้างลีลาเข้าข้างหลังครับ ลูกต่อครับศิวกร ลีลา ไล่หลังเข้ามาทุกขณะครับ ล็อกเกาะ ไม่ให้ต่อยได้ครับ
แม่จังหวะกำปั้นนะครับง้างไปนี่เองหมดครับ ง้างเข้าไปครับ
เฮ้ย
แม่เฉียวเหมือนกัน ทางแหลมๆกระทับกระทบ เอาต่อย หมัดเดียวครับหมัดเดียวจริง
ครับต้องฝึกหลายๆอย่างครับมวยไทย โอ้ยโดนครับลูกทีแม่
เอามา
โอ้ย ไม่ดี
เอาเร่งแม่3 ล้านครับต่อไปที่หนึ่งแม่ศิวกรเร่งขึ้นมาครับ เอาละครับได้เชียร์ครับช่วงเวลาที่เหลืออีก1 นาที 20 วิครับ3 ล้าน3 ล้านเอา ท่องไว้ท่องไว้ โอ้ยเกือบไปครับเอาลูกไล่ใหม่ครับทุกวินาทีมีความหมายครับเอา ตายแย่ไว้ เพชรธงชัยอย่าทำเป็นเล่นนะครับ ล็อกไปเลยครับ
แม่เปรี้ยงไปในตู้ ATM พังแน่ครับ โอ้ โหหวาดเสียวครับโดนนะครับหมัดเมื่อสักครู่ ไล่ตามแล้วครับ ศิวกร โดนไหม เพชรธงชัยก็เล่นอยู่กับเวลาแล้วครับตีกันเชียงออกข้างแล้ว ไม่โดนเสียวใส่ครับ
ไม่โดนไม่เป็นไรครับกรรมการดูให้ก็ได้นะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
จังหวะโยกหวาดเสียวนะครับ ดึงแล้วหลบไม่หนีนะครับเพชรธงชัยป้องกันตัวนะครับ แต่ครั้งที่แล้วก็โดนหนึ่งล้านเล็กสอยแบบนี้นะครับ
หมัดมวยนี่ไม่มีอะไรแน่นอนขอให้ ครับขอให้พิสูจน์ตัวเองเท่านั้นครับ แบบนี้เต็มที่ครับไม่มีใครตำหนิครับ ต้องชื่นชมด้วยซ้ำครับนี่ครับความพยายาม
เฮ้ย
คุณพิเชษใจเย็นๆแม่ตกใจ
ก็หมดยกที่5 ครับ
เดี๋ยวว่า
ยกสุดท้ายครับเดี๋ยวเรากรรมการรวบรวมคะแนนและก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับ
ห้ามก่อนนะครับ ที่น้ำจิตน้ำใจไมตรีครับ
คู่เอกศึกมวยไทยพันธมิตรบวกสสละชีพครับ
สู้กันเต็มที่แล้วครับ
แดงเพชรธงชัยน้ำเงินศิวกรครับ
กรรมการเดินเก็บใบคะแนนด้านล่าง3ท่านครับเกรียงไกรน้อยเกิด
การรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือไปทางด้านมุมแดงครับ
เลี้ยวไปทาง
เป็นเพชรธงชัยทีบีเอ็มยิมครับเอาชนะคะแนนศิวกรเกียรติเจริญชัยครับคู่เอกศึกมวยไทย
แดงครับทางด้านของเพชรธงชัยครับ ทีบีเอ็มยิมครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับศิวกร
พันธมิตรบวกสสละชีพครับ
เกียรติเจริญชัยครับ